สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาตใส่นามเรียกผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองมื้อนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งนาบ้านโคกกระเบื้องครับผมก็ได้ขับรถเลาะมาเรื่อยๆครับผมตอนแรกสิครับผ่านแล้วครับพอดีแนมไปเห็นควายครับดำๆอยู่ใต้ห่มไผ่นี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่แหละครับก็เลยแวะเข้ามาบ้าครับงามครับก็ไปก็สิเป็นควายบ้านๆนะครับเด้อแต่ว่าบรรยากาศถือว่าร่มรื่นครับ เจ้าของเพิ่นออกแบบถือว่าได้ดีเลยครับปลูกไผ่น่าสิเป็นไผ่กิมซุงครับผมปลูกไว้ให้ควายหลบแดดได้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเนาะปกติสิเห็นหลบอยู่ใต้ห่มไม้แต่นี่เท่าที่เมืองก็คือเป็นแบบปลูกไผ่ชิดกันนะครับเนาะให้ให้เขาเอิ้นว่าให้กิ่งไผ่หรือว่าใบไผ่อะครับยื่นยื่นเป็นหลังคาเนาะครับเนาะถือว่าได้ดีทีเดียวเลยพี่น้องเห็นแล้วก็สามารถนำไปปรับใส่ได้เด้อครับเด้อครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิพาไปพบกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีค่ะโอ้รถเอ้ยว่างนี่เมียนแท้แล้วว่าง
ครับผม <laughs> ครับผมผมมาจากรายการเปิดราคาควายของช่องเก้าชนะจนนะครับแม่
<laughs> โอ้
ครับ แม่รบกวนแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
แม่หนูภาพกุลนอกบ้านโคกกระเบี้ยงหมู่หนึ่งอำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา
ครับผมแม่มีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีอยู่จ้ะ
ครับให้ไว้เนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองเก้าเจ็ดหนึ่งหกสี่
ครับผม ครับแม่เลี้ยงควายมาแต่โดนไปเนาะบัดทีนี้
เอาแต่พอมันแต่ห้าปีนี่ล่ะ
ห้าปีแล้ว
จ้า
เป็นมาจังไดควายตัวเลี้ยงจักตัวทีแรก
เริ่มต้นเท่าที่แรกก็มีตัวเดียว
ครับ
คุณหมออันปศุสัตว์นี่ล่ะเพิ่นให้มาเลี้ยงก่อนมีตัวเดียว แต่ของยายผัดได้ปีละตัวละตัวมันผัดออกลูกแห่งมีแต่ตัวผู้
อืมหังเป็นแต่ตัวผู้
จ้าบ่นั่น อันหมู่นี่ก็เลี้ยงของน้องของแม่แน่ก็เลยแพร่ออกมาก็ได้ซื้อตื้มอีกสองแม่ปีเนี่ย
โอ้ซื้อเติมปลาสนาพาพาไปเมืองนะครับใส่แม่เก่าแม่แก่ขายออกไปไป
จ้า บ่บ่ทันขายผุนตัวผุนเดียว
ปลาสันแม่ปลาเมืองตัวใดตัว
ออกไปทั้งนอกผุนเจ้า
ตัวใดตัวเก่าตัวแก่
ตัวมีตัวเดียว ห้าปีห้าปีนี่แหละเนาะยายหลด
ห้าปีแล้ว
จ้า
ควายทุกมือมีจักตัว
เอาทุกมือนี่มันสิบห้าตัวเกิดไม่วังลูกเก้าเจริญเกิดวังสองสามมือนั่นละตัวที่สิบห้านี่ล่ะควายแม่เก่าแม่แก่
อืม นี่เนาะครับแม่เก่าแม่แก่เป็นควายมาแต่ไสเนี่ย
ควายจับฉลากได้คุณคุณ
จับฉลากได้ในควายในบ้านเฮาหรือว่ามาแต่ทางอื่น
ใน ในมาจากหนองโจด
น้องโจทย์เนาะแม่
จ้า
เอาแม่ขยับมาอีกแม่
คุณ คุณคุณ
ขยับมาอยู่ไกลๆเขานั่นแหละ
คุณ
นี่เนาะตัวเก่าตัวแก่
นี่ละ จ้าเลี้ยง
ให้ลูกมาจากตัวแล้วนี่
เลี้ยง ห้าหรือหกรถหาเนาะหาแล้วนี่ละตัวหาสิคอด หาหรือหกรถตัวเนี่ยฮะ เออมีแต่ตัวผู้
โอ้แม่นี่ให้แต่ตัวผู้เลย
จ้า
ได้ตัวแม่จักเที่ยบ่มีเลย
บ่บ่มี
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆจังเมมัน
ใส่ตัวผู้ยังบ่
นั่นเหลืออยู่นั่นคู่หนึ่งนั่นกับเมียนของมัน
ทั้งคู่นั่นแม่นบ่อ๋อเป็นตัวผู้เนาะ
จ้า จ้า
ที่ถ่ายทอดพันธุกรรมก็เป็นควายบ้านๆเนาะแม่เนาะ
ควายพื้นบ้านควายบ้านบ้าน
ครับ ก็ได้อัตลักษณ์อยู่อัตลักษณ์ตาแต้มเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่เห็นบ่ตาแต้ม
นี่
อ่าพอสิฮู้อัตลักษณ์เพิ่นบ่ครับ
จ้านั่นนะ จ้าเจียมจ้ำกับ
อืม
อ่อง
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะแม่เนาะอ่อง
จ้า
สิมีอ่องคอ
จ้า
ครับ ก็สิเป็นสายโบราณพื้นบ้าน
จ้า
อ่างนี่อ่างครับอ่างท้องนี่
อืม
ตอนนี้มีลูกในท้องบ่นี่
เตรียมพร้อมสิคลอดแล้ว
โอ้สิคลอดท้องแก่แล้ว
จ้าสิคลอดนี่ล่ะย่างโดนบ่เกินอาทิตย์สิมานี่ล่ะดากกะทรงสินั่นมาแล้ว
อืม ขอให้ตัวนี้เป็นตัวแม่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยคันได้ตัวเมียจังมันสิดีใจ
<laughs>
<laughs> อยากได้เหนียวมันไว้
ขอให้เป็นขอให้เป็น ขอให้เป็นตัวแม่เพราะได้แนวไว้
จ้า
พออีหยังล่ะครับในท้องนี่
เอ้าแม่นเก้าเจริญหรือแม่นเพชรอุดรนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเพราะว่าทับมือเดียวกันสามตัว
ทับราคาเท่าไหร่
เพิ่นก็ว่าพันพันหาพุ่นละ
อืมพันหาพุ่นเนาะ
อืม จักสิแม่นอันใดหมอนิ้วมา
มีใบมีหลอดอยู่แล้วเนาะ
มีมี
อืมครับแต่มีใบมีหลอดเก็บไว้ให้ดี
จ้า
เพื่อที่เขาอยาก แบ่งไปให้ผู้อื่น
จ้า
ครับไปดูแลต่อ
จ้า
ครับก็สิมี นั่นแหละมีหลักฐานมี หลักประกัน
อืม
ครับเก็บไว้ดีๆพวกนี้
อัน
บัดนี้พอได้แม่นี่มาแล้วไปซื้อต่อมาอีกบ่มันคือไหลคือว่าแต่ออกแต่ตัวผู้
อัน เบิงเด้อตัวนั่นนั่น
ครับ
หมาบ้ามันกัดควายเขาตายแล้วบางนี่คุณหมอเพิ่นว่าพ่อใหญ่สำเภานี่ออกคาเมโคคาอันใดน้ำอยู่น้ำกิน เอาค้นไปกำจัดหมาบ้าซัวสิกำจัดได้สามมือ ลงทุนเองเบิดเพิ่นเลยให้แม่นั่นมาออกลูกเป็นตัวแม่สองตัวตัวสามนี่ลูกเก้าเจริญเนี่ย
โอ้นี่แม่ลูกเลยที่นั่นครับ
จ้าลูกแม่นี่ลูกมันตัวที่สอง
อืม
ตัวแรกมันตัวพูนกินเฟียงอยู่พูน
โอ้พุ่นตัวแรก
จ้า
ตัวหลังพุ่นเนาะครับเนาะ
นี่ตัวที่สามลูกเก้าเจริญนี่
เก้าเจริญเนาะครับเนาะอัตลักษณ์มาแต่หน่อยเลยพุ่น
อืมลูกเก้าเจริญ พุ่นล่ะเพิ่น
ลูกลูกแม่เนาะ
อืม
โอ้ลูกแม่เฮ้ยลูกผู้ลูกแม่
ลูกผู้ตัวนี้แต่ว่าแม่มัน
อ๋ออ๋อ
พี่มันสองตัวนั่นตัวแม่
ลูกซ้ายเก้าเจริญ
จ้า
อ่าเป็นลูกซ้ายแต่อัตลักษณ์นี่มามามีราคามาเลยเหรอครับเนี่ย
อืมนี่เกิดได้สามมือนี่เด้เนี่ย
อืม คอกนี่ผมก็สิเป็นการชี้พิกัดนะครับเด้อแม่มีโต๊ะเปิดบ่เนาะพอสิเปิดแบ่งบ่
อืม โอ้ยบอบอคือสิบอท่านเปิดดอกอีกแก๊กสามสี่เดือนค่อยมาหายายยายสิเปิด แม่จับให้เนี่ยจับควายหลวงให้เนี่ย
อันนี้เป็นควายหลวงของแม่
จ้าควายหลวงแม่เถ่าเถ่าอยู่บ้านพุ่นนะจับให้ลีตูนว่าลูกนี่อืดอยากเนี่ยเป็นได้คือควายอีโกเนี่ย
อ่า ครับ โอ้ควายนิโก
อืม
สายพันธุ์อาซิมูล่าบ่
จากเลยเด้อ นี่แม่เบิ้งเข่ามัน
ก็คือเป็นควายหลวง เป็นควายหลวงเนาะ
ควายหลวงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นควายเฮาล่ะเนาะเพราะว่าเฮาจับฉลากได้มาเลี้ยง
ก็คือครบหมดแล้วคืนเพิ่นหมดแล้ว
กะเหลือตัวนี้ล่ะ
อืม
สิได้คืนถ้าเบิ้งลูกสิเป็นตัวแม่บ่
อ๋อเหลือตัวนี้สิคืนเพิ่นอีกอยู่
จ้า
ตัวสุดท้ายแล้ว
จ้า อืมสองตัวนั้นซื้อมา
อ๋อสองตัวนี้ควายหลวงนะครับเนาะ
จ้า
มาอยู่กับเขาได้ลูกยัง
ได้ตัวหนึ่งลูกมันเป็นตัวผู้พูน พูนตัวหันดากมาทั้งนี้ล่ะตัวผู้
อ๋อ เป็นตัวผู้พุ่นเนาะครับเนาะอยู่ไกลๆพุ่น
จ้า จ้า
แล้วก็ท้องจักเดือนแล้ว
พร้อมคลอดคือกันทับ
พร้อมคลอด
มือเดียวกันกับ
อ๋อทับมือเดียวกันสามตัวเลย
จ้าสามตัวเลย
อืมนี่ทับมือเดียวกันสามตัวเก้าเจริญออกก่อนแล้ว นี่นะครับเก้าเจริญโอ้งามงาม
เบื้องหน้ามันโชว์ใส่
เออ นี่ละแม่
กล้องเจ้า
ควายพัฒนาสายพัฒนาแล้วก็สิหนามันก็สิงาม ก็สิบ่คือควายบ้านๆก็สิเป็นตะเมิงกว่าเนาะ
อืม อืม
ครับ
บ่ย่านกล้องดี
นี่ก็แม่หนึ่งที่หมอมาทับไว้สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าหมอนิ้วเด้เนี่ยมาทับเอง
สามแม่
มาสอดไว้เอง
ครับ เป็นมาผสมเทียมมาสอดไว้แล้ว
จ้า
ทั้งหมดมีจักตัวก็
สิบห้ากับนั่นล่ะลูกเก้าเจริญล่ะ
ทั้งหมดสิบห้าตัวรวมลูกเก่าเจริญที่ออกล่าสุดเนาะ
จ้า
อืม อันนี้ของลูกแม่ใดแม่
นี่ล่ะลูกแม่คุ้นนี่ล่ะ
อ๋อลูกแม่คุณเป็นตัวตัวแม่ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ตัวผู้
อืมตัวผู้ อ่ะแม่พื้นที่นี่ก็เป็นพื้นที่จักไรเนาะครับเนี่ย
สิบสี่ไร่หนึ่งงาน
โอ้ ถือว่าเหมาะเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ทั้งหน้าเป็นถนนเนาะแม่เนาะด้านหน้า
เป็นถนนลูกลังเขาหมู่บ้าน
ครับลูกลังเขาหมู่บ้าน
จ้า
นี่ครับที่เป็นโฮมไผ่ด้วยครับเด้อโฮมไผ่นี่เป็นไผ่กิมซุ่ง
จ้า
โฮมสำหรับผัก ผักผักให้ผักควายยามเว้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมทำเลเลี้ยงยากบ่เลี้ยงควาย
บ่เลี้ยงง่าย
แต่ขายขายไปจักโตแล้วแต่เลี้ยงมานี่
สี่ห้าตัวแล้วด้วยมันยังเป็นแต่ตัวผู้
อืมขายตัวผู้ไปหมดแล้วเนาะ
จ้าหมูใหญ่
ครับ ครับรุ่นแรกๆมาแม่มา
อืม
รุ่นแรกๆนี่เนาะครับมีอยู่นี่ก็เหลือสิบเท่าไรก็โต
สิบห้าตัวกับ
สิบห้าโต
น้อยๆนั่นล่ะ
อนาคตก็อีกสี่เดือนก็สิมีเปิดอยู่เนาะแม่เนาะเปิดให้พี่น้องได้
จ้า
มา
นี่ละรุ่นนี้ละ
แบ่งอยู่นี่แหละครับรุ่นนี้แหละครับเพิ่นก็สิเปิดอยู่ รอให้ตลาดเปิดดีตลาดควายตลาดงัวเดินได้นะครับก็มาพี่น้องก็มาเมือง ถือว่าเป็นการชี้พิกัด นายฮ้อยที่อยู่แถวนี้ใกล้ๆเคียงที่เมืองคลิปอยู่ก็แวะเข้ามาเมืองเด้อครับ อีกสี่เดือนข้างหน้า มาให้ราคาแม่เพิ่นเมือง บัดนี้ก็คลิปนี้ก็สิเป็นสั้นๆชี้พิกัด ที่ขอบคุณแม่เด้อครับบัดนี้
จ้า
แม่ครับผมช่องเก้าชนะจนค่ะขอขอบคุณนะครับแม่
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับที่เสียสละเวลามาให้ข้อมูลให้ชี้พิกัดมาเปิด
จ้า
คอกควายอยู่นี่ให้พี่น้อง ได้เข้าถึงข้อมูลควายพื้นบ้าน ที่เริ่มต้นจากควายหลวงเนาะแม่เนาะ
จ้าควายหลวงตัวเดียว
ครับ ออกแม่แพร่ลูกมาจนว่าเป็นสิบกว่าตัวแล้วก็บ่รวมที่ขายไปอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับ ฝากแม่จักหน่อยให้พี่น้องได้รับการต้อนรับ
จ้า
อ่าเป็นจังไดบอกจากพี่น้องเนี่ยเชิญชวนจักหน่อย
เชิญชวนกันเลี้ยงควายกะ เริ่มจากตัวหนึ่งเด้อค่ะ กะ ว่าเลี้ยงง่ายกะง่ายยุ่นล่ะเพราะว่าเฮาก็ต้องทนต้องสู้ ซั่วสิได้มาถึงขนาดนี้ซั่วสิได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ ถือว่า ก็ดี เติบอยู่เขาเอาใจเฮามักถ้าใจบ่มักเฮ็ดก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อเลี้ยงควายเนี่ย
อืม ครับ
จ้า
หาพี่น้องเขามาเยี่ยมชมก็ยินดีต้อนรับเนาะแม่เนาะ
ยินดีต้อนรับจ้า
อืมครับผมพี่น้องก็เข้ามาเด้อครับเด้อแม่เพิ่นก็ใจดี ยินดีต้อนรับมาเมืองมาให้ราคาเมืองแม่เพิ่นก็อยากให้ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
เขามาก็มาแนะนำว่าอยากพัฒนาไปจังไดเนาะแม่เนาะ
จ้า
หากผู้ใดมีความรู้ก็มาแนะนำเอ่อแนะนำแม่นำ
ก็พอพอมาซอยแนะนำแหน่ จ้า
ครับ อ่าแม่
อ่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ